วันนี้ทำซาลาเปาอีกแล้วนะคะทำซาลาเปาไว้ให้เจ้าตัวเล็กกินเนาะ นะคะซาลาเปาของเรา นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้นึ่งนะคะ แม่จะทำแล้วก็พักแป้งเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเรานึ่งตัวนั้นเสร็จนะคะ ตัวนี้ก็จะตามไป เต็มหม้อเลยค่ะ รอบสองอันนี้นึ่งรอบสองนะคะ อันนี้ไม่จะใช้แป้งเค้กนะคะ พักแป้งไม่นาน เพราะว่าจะรีบไปรับตัวเล็กนะคะ แป้งซาลาเปาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะมามิไปไหนลูก มามิไปไหน โอ้ยคนแก่ไหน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 ทำคนแก่ทำท่าคนแก่ให้ป้าดูหน่อยสิ
มามิ
นี่ไงมามีมาแล้วลูก เฮ้ยซื้อมาทำไมเนี่ย ซื้ออะไรมาอีกเนี่ย ไม่ยังซื้อมาอีก ยังซื้อน้ำส้มมาให้หลานอีก อุ้ย <laughs> นักสำรวจจ้ะ นักสำรวจ ดู อันนี้ขนม ขนมหลาน ลูกๆหลานๆ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ ฮะอะไรคะ
เอมี่
สั่งอะไรมาคุณนายเยอะแยะ
พอค่ะ
เอา อีหยังนี่
มะละกอน้อยกอยใจ
เอามา แนมเป็นหมักม่วงไหม มะละกอ
นี่ของอินเดีย
อันนี้คือ
ลองชิม
โอ้นี่เหรอ ขนมอินเดียใช่ไหม อ๋อเขาทำสำเร็จมาแล้วใช่ไหมฟ้า มันอยู่ในน้ำเหรอ อันนี้คือต้องเอาไปทำอะไรอีก อ๋อนี่เหรอ อ๋อเขาทำสำเร็จแบบนี้มา ฟ้าสั่งแบบสำเร็จมา เดี๋ยวดูทำมันเป็นยังไง อ๋อนี่ไง
สดเลย
ชื่ออะไรนะ
ปานิปุรี
ปานิปูรี
ปานิปุรี
น่ากิน
นี่สิเป็นเมียอินเดีย
<laughs> เมียยังกับเป็นโหลด เมียเซา เมียอินเดียก็ดีได้กินแต่แนวแสบๆ <laughs> เพราะว่าประเทศเขามีแต่
เออเราไม่ชอบอาหารอินเดีย
แนวแสบๆเนาะ โอ้ยพี่ชอบเด้ออาหารอินเดีย
หรือว่าไม่อร่อยหรือว่าอร่อยบางอันนี้แหละที่เข้าตา
อืมอืมอืม ของหวานอ่ะของอินเดียพี่ไม่ค่อยชอบแต่พี่ชอบกับข้าว
กลับไป กับชุกก้า พี่เคยกิน
กับข้าวอินเดียป้าคันคอวันนี้
หนูไม่ ยัง ขมปากเลยพี่
เนาะเราจะกินได้ไหมอ่ะ
โอ้ยกินได้ ขมปากอยากกิน
<laughs> อันนี้ เราทำเส้นหมี่เนาะ เราทำลวกเส้นหมี่เนาะอันขนมจีนไม่เอาเนาะ มันไม่เข้ากันนะพี่ว่าหรือว่ามันเข้ากันพี่ว่าเส้นหมี่เนี่ย
เข้ากันหมดแล้วแล้วแต่เลยพี่
เนาะเอาเส้นหมี่ดีกว่าเนาะ
ค่ะไม่ว่า
วันนี้เราจะทำปลาเผาปลาเผากับ ใช้เป็นเส้นหมี่ อืม แล้วก็มีหอยแครงด้วยอันนี้ถ้วยขนม ถ้วยขนม อะไรนะ ขนมอะไรนะคะ
ขนมถ้วย
ขนมถ้วย <laughs> ถ้วยขนมขนมถ้วย
ขนมถ้วย
เออขนมถ้วย อันนี้น้ำ เอามาทำขนมถ้วย ทำมาเรียบร้อยแล้วทำอะไรก่อนดีเรา ผักแล้วก็มีหอยแครงอันนี้หอยแครง
ดูจะฝานมะละกอเด้อ
เอาฝานมะละกอ
งานยากยกให้พี่นะ
งั้นเดี๋ยวทำขนมก่อนได้ไหม
อันนี้เรามีแต่งานง่ายได้เลย
มันทำขนมก่อนเนาะ
ต้องใช้เวลา
ใช่ใช่ ไปฟังเพลงเต่าไป เดี๋ยวแม่เช็ด
เน็ต
ถ้วยก่อน
ไม่
เน็ตไม่ดี
ใจไอกันแกล้ง
<laughs> AI กลั่นแกล้งวะ อะไรก็โทษ AI เหมือนคนของพี่เลยรู้ไหมว่าไง อะไรก็โทษแต่อากาศเปลี่ยนอะไรก็โทษแต่อากาศเปลี่ยน ปวดท้องก็บอกอากาศเปลี่ยน ไม่สบายอะไรก็บอกอากาศเปลี่ยน <laughs> พี่เรานั่งขำอยู่ โอ้ยอะไรก็โทษแต่อากาศ
เดี๋ยวนี้อากาศกำลังดีแล้วพี่เนาะเหมือนจะฝนเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ ใช่ใช่อากาศดีมากวันนี้ อุ้ยอากาศดีวันนี้พี่ออกมาข้างนอกอากาศดี
ไม่แดดเลยไม่แดดเลย
ดี ไม่แดดมันเป็นครึ้มๆเนาะ
ทำความคิดเนี่ยทำอะไรที่ฟัง ทำ ทำอยู่กับ
ไปนั่งกับน้าฟ้าไป
ให้พี่เกียร์ทำให้ดูน้องเอามาแล้ว มันก็รับ มา
ไปกับน้องไปอ่ะเดินจูงมือน้องไปก่อนลูก
มาบอกพี่อาทิตย์ค่ะเนี่ยทำ
เดี๋ยวจะโดนผลักเดี๋ยวผลักน้องนะ
เราแล้วเดินเรือแล้วลืมน้องเหรอ
มันก็ ถ้าไม่ได้มาบ่อยเป็นอย่างนี้แหละทุกที่ถ้าไปไหนก็ต้องไปแบบบ่อยๆเออ
ยังเชื่อกินกะทิหรอ
เอ้า อุ้ยเนาะ
ลูกเดาได้
มีแต่แนว
ตัวน้องทำไมลูก
บอกตัวเองน่ะอย่าดื้อถ้าดื้อเดี๋ยวคุณครูตีตูดเอา แล้วคุณครูตีตูด
ต้มน้ำให้ก่อน
อ่ะคุณครูตีตูดใคร ครูตีตูดลาติฟ้าไหม ลาติฟ้าดื้อ ไอ้น้องอยากเล่นด้วยอ่ะจุ๊บหน่อยเอ้ยจุ๊บน้องนี่จุ๊บน้อง จุ๊บ โอ้ ยังไม่ทันได้เอาใส่เลยหกหมดละ สายตาเนาะ หยอดขนมถ้วย กินด้วยกันลูก อาหารหน้ามากินกับน้องนี่ ลาติฟ้า ดูอะไร อีดลูกอีดอีด
พี่ลาติฟ่าอีกด้วย พี่ลาติฟ่าก็ได้
พี่ลาติฟ้ากินต้มมาม่าเรียกพี่ลาติฟ้ากินหน่อยลูก อย่าทำหกนะลูกนะ เฮ้ยเต็มเลย โอ้ยได้ละ ได้แล้วได้ละ นี่มันหก คนก่อน คนน้ำกะทิ หน้าขนม
ลองขาย
อะไรนะ
สั่งตัว ก็ลอยขายโคกขาย300
<laughs> พี่ยกมาให้ไม่ไหวหรอกเด้อหกหนัก
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ยกมาบ่ไหวมันหนัก ถ้ามันเบาๆพี่ยกมาให้ได้อยู่ดิ แล้วเสร็จแล้ว ขนมถ้วยสุกฟ้ามาดู สวยงาม
อุ้ยช่วย
<laughs> สวยงามสวยงามจ้ะรอบนี้ดูมันจะไหลทิ้งแล้วเนี่ย แต่มันโอเคอยู่เนาะ
เลิศขนมเต็ม
เลิศเลิศ
สกอนไม่เห็นหน้าโดนแล้วกันละมั้ง หน้าบ้าน
สูงแล้วเนาะ ดูถ้วยแกนั่งกิน10 กว่าถ้วย
โอ๊ยแต่ว่าอร่อยเนาะ10 กว่าถ้วยก็ไม่อิ่มหรอกหนูก็ไม่อิ่ม
มัน หวานหวานมันมันเนาะ
กินได้เรื่อยๆ
ใช่ มวยสองสาวนี่ เสียงดี
สารเสียงโอเปร่า
เสียงดีเป็นตะนาย รอบนี้มา คักคัก
กดถ่ายไหม
ปลาเผา ปลาเผา ปลาย่างเกลือ อันนี้หอยแครง เลือดหอยแครง เฮ้ย เลือด ติดเลย เตาไหนอะ โอ้เตานี้ติด
มันก็เปรี้ยวเหมือนเดิมใช่ไหม
หืม
มันก็จะเปรี้ยวเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เปรี้ยวเหมือนเดิม กับข้าวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มีนี่นะ ปลาเผาสองตัวน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ผัก แล้วก็มีขนมถ้วย มีส้มตำ อันนี้มีขนมหวาน เดี๋ยวอย่ากัดนะใช่ไหมลูก หอยแครง เส้นหมี่ แล้วก็ขนม
กล้องหลัง
สลามอะลัยกุม ส้มตำ อร่อยมาก ขนมจีบกุ้ง ชึบ ร้อนเลยปิดท้ายปิดคลิป จะกลับบ้านแล้ว กินปิดคลิปนะจ๊ะ ขนมจีบกุ้ง ร้อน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  อยากกลับบ้าน
ไปกับพ่อ
อ่ะเต้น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  โอ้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 ไปหลอยเต้น คุณนะคุณนะ มานี่มานี่มาเต้นให้ป้าดูหน่อยเร็วๆ มานี่มานี่มานี่เร็วๆ โอ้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  ตัวน้อยๆกระโดดง่ายอีดอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกาหลีน้อย สาวเกาหลี
นุ่นวรนุชกับป้องนวัด
เนาะ ฮะนุ่นวรนุชอ๋อพี่ว่าพี่เคยดูอยู่นะ มันเป็นหนังเก่าใช่ไหมเออใช่ใช่เคยดูแล้ว พี่ชอบมากเลย นึกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไง เวอร์ชั่นเก่าอะดูแล้ว
หนูไม่รู้หนูเพิ่งเลื่อนเจอแบบว่าเหมือนแบบช็อต
สนุกนะ เรื่อง
ก็เลยว่าเออน่าดู
ละครเรื่องนี้สนุกนะ พี่ชอบ
คืนเดียว
ปิดท้ายปิดท้าย
บอกพี่เสร็จเลย ทุกตอน
อิ่ม อิ่มยังนี่
ยังพี่เรื่อยๆพยายาม
หมดละอิ่มยัง มีแต่แนวอร่อยอร่อยเนาะ
พยายามกินส้มตำให้เสร็จ
แต่ขนมหวานนี่ไม่ผ่านนะ <laughs> ขนมหวาน ขนมหวานนี่พี่ให้1 ดาวนะฟ้า แต่อันนี้พี่ให้4 ดาว
อินเดียยืนร้องไห้แล้ววันนี้
<laughs> ไม่อันนี้อร่อยจริงนี่อันนี้อร่อยจริง
อันนี้บุรี
ใช่ อันนี้อร่อยจริงให้ไป5 ดาวอุ้ยเมื่อกี้ยัง4 ดาวอยู่เลย
เมื่อกี้สี่ดาว
<laughs> เพิ่มให้อีก1 ดาวเป็น5 ดาวเอาคะแนนเต็ม5 ดาวใช่ไหม
นี่
อันนี้ให้1 ดาว จริง ๆ มันอร่อยอยู่แต่ว่ามันหวานมาก ของอันนี้ให้5 ดาวเนาะ <laughs> ขนมถ้วย
หวานตัด
มีแต่แนวแซ่บๆ อิ่มจ้ะหวานตัดขาจริงๆแหละ <coughs> อิ่มละ ปิดคลิปกลับบ้านแล้วนะ